จ้าพี่น้องค่ะ Orthwanwaan ได้ดอกไม้มาจากลูกชายค่ะ อือหือได้มาสองอาทิตย์แล้วล่ะจ้า เธอ ถ้าเหลียวเห็นนี่เธอมีห้าช่อค่ะ แต่ว่าเธอชีออกดอกให้เฮาจักช่อจักดอกนะคะ เท่าที่เหลียวเห็นเนี่ยเธอออกมาแล้วสามดอกค่ะพี่น้องค่ะ อือฮะ ดอกนี่เป็นดอกแรกที่เริ่มบานค่ะพี่น้อง อือฮึ นะคะ ดอกอันอีหยัง Orthwanwaan ก็บ่ฮู้ดอกจ้ะเพื่อนๆค่ะ ลูกชายเพิ่นอันไปซื้อกับข้าวเพิ่นค่ะเห็นว่า สีชมพูสีแม่มักพะนะว่านะ ก็เลยไปเอามาให้แม่ต้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ออกแล้วสามดอกค่ะ ค่ะ ค่ะ ดอกที่สี่นี่สิอยู่ไสนอยังวะ อ่าฮะโอ้ยดอกที่สี่ซ่อนอยู่ข้างเทิงนี่พี่น้องจ้า อือฮึ ซ่อนอยู่นี่แม่จ้ะอือฮึ แต่ดอกอันนี้เท่าที่เคยเห็นน่ะ เธอสิมีแค่สี่ดอกบ่แม่นบ่ แต่ว่า ก่อนนี่ลูกชายซื้อมาฝากเธอมีห้าดอกแหมค่ะพี่น้องค่ะ จ้า สีสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ จ้าสีสวยงามค่ะพี่น้องอือฮึ ยังบ่ทันกล้าดมเธอเทื่อค่ะบ่ฮู้ว่าเธอหอมหรือบ่หอมนะคะ เดี๋ยวสิเอาดังเข้าไปดมอีกจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ นางมักดมค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะพี่น้องอือหืออากาศก็แปรปรวนหลายไปทั่วโลกเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ้าน Orthwanwaan ก็หนาวหนาวแฮงล่ะพี่น้องจ้าอือหือก็ได้ใส่เสื้ออุ่นๆล่ะจ้ะ ดูแลสุขภาพเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าป่วยค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ให้โชคให้หมานเด้อจ้าเด้อขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเบิดสุคนนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ